เพื่อนๆดูพริกของแม่ก้อยค่ะโอ้แตกตาดอก พึบพับกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห การแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะต้นไม้ของใครนะคะมีอาการทรงๆ ไม่แตกใบแตกยอดเลยต้นพริกงามแข็งแรงนะคะแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆดูทั้งแปลงซะก่อน ว้าว งามเขียวสมใจกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ผักกาดของเราค่ะโตแล้วเพื่อนๆตรงกลางเป็นหอมแดงนะคะโอ้เพื่อนๆดู อาทิตย์เดียวอะโอ้คะน้าสวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ้าอากาศก็ไม่ธรรมดาค่ะเพื่อนๆว้าว เขียวมากๆ ต้นมะม่วงของใครนะจ๊ะมีแต่ต้นค่ะแม่ก้อยไม่ติดดอกออกผลนะคะเพื่อนๆทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำนะคะสูตรบำรุงพืชผักนะคะให้เขียวโตเร็วงามสวยกันอย่างนี้นะคะเร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆนะคะเร่งเปิดตาดอกเปิดตาข้างนะคะปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรแบบง่ายๆนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตผักของเราใบเขียวใบใหญ่หวานกรอบรสชาติดีแข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดี
ต้องสูตรนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวโตเร็วทันใจเร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆนะคะติดดอกแล้วดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายค่ะวัสดุอุปกรณ์หลักของเรานะคะงานนี้นะคะเป็นไข่เลยนะคะเราใช้นะคะไข่สองฟองนะผงชูรสนะจ๊ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งรากนะคะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆนะคะด้วยผงชูรสเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นข้าวสารนะคะข้าวสารหนึ่งถ้วยค่ะอันดับต่อไปค่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีวิตามิน
ค่ะ
บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งรากเร่งเขียวนะคะป้องกันอาการดอกแห้งหลุดร่วงนะคะน้ำซาวข้าวค่ะเร่งเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะแก้อาการพืชใบเหลืองนะคะเร่งเปิดตาดอกแตกตาข้างกันแบบง่ายๆนะคะสำหรับวิธีทำน้ำซาวข้าวแบบง่ายๆนะคะคือเพื่อนๆหุงข้าวทุกวันในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆก็เก็บน้ำซาวข้าวไว้ได้เลยค่ะหุงตอนเช้าหรือหุงตอนเย็นนะคะก็เก็บสะสมไว้ได้เลยนะคะมีอาการบูดไม่เสียนะคะเพื่อนๆสามารถนำมาใช้ได้นะคะนี่เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะวิธีที่สองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้หุงข้าวสารค่ะหนึ่งถ้วยอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็ใส่ลงไปในน้ำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะเพื่อนๆสามารถทำใช้ได้ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆสีข้าวอย่างนี้ค่ะให้วิตามินเขาออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะมีน้ำซาวข้าวเยอะค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆก็
น้ำ ข้าวนะคะ
เทผสมลงไปได้เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วเราก็นำค่ะไปราดรดต้นไม้พืชผักได้เลยค่ะแบบเพียวๆอย่างนี้เลยค่ะสูตรที่หนึ่งค่ะก็ตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นสูตรแบบง่ายๆค่ะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะสูตรโบราณสูตรดั้งเดิมจากคุณยายเลยค่ะผักของเรางามง่ายๆนะคะด้วยน้ำซาวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆราดลงไปเลยนี่คะน้าเห็ดหอมของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ปลูกในกระถางก็ได้กินนะคะเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะหนูอยู่ห้องแถวอยู่คอนโดค่ะแม่ก้อย อยากปลูกผักไว้กินสักกระถางนะคะเพื่อนๆลองปลูกคะน้าเห็ดหอมกันดูค่ะกรอบมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ถ้าหักนี่เสียงดังกรอบๆเลยล่ะ กุหลาบบ้านแม่ก้อยค่ะโอ้โหแม่ก้อยพาเพื่อนชมก่อน นี่เร่งการแตกยอดนะคะติดดอกได้เป็นอย่างดีค่ะดอกกุหลาบสีสวยตลอดค่ะเพื่อนๆปลูกมือใหม่ค่ะทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งแบบเพียวๆอย่างนี้เลย ก้อยพาเพื่อนๆทำน้ำซาวข้าวสูตรสองสูตรเข้มข้นซุปเปอร์พลังสูงเติมน้ำได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีข้าวสารหนึ่งถ้วยนะคะอยู่ด้านล่างอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆก็จะได้น้ำซาวข้าวใช้บำรุงพืชผักกันง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะต้องสูตรนี้เลยค่ะพืชเขียวเร็วทันใจลงไปค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะหนึ่งช้อนชานะคะต่อน้ำนะคะห้าถึงสิบลิตรได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆ ตักเลยแก้อาการพืชใบเหลืองได้เร็วทันใจค่ะแก้วนี้เลยค่ะ
ต้นพริกของหนูค่ะ
ใบเหลืองมากไม่ติดดอกออกผลเท่าที่ควรเลยค่ะแม่ก้อยมีอาการใบจุดใบด่างด้วยค่ะแม่ก้อยค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองกันแบบง่ายๆเลยค่ะราดรดเลยค่ะเพื่อนค่ะราดรดทั้งต้นเลยนะคะราดรดลงดินด้วยจ้าต้นไม้ไปแล้วปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไปแล้วค่ะแม่ก้อยเหลืองมากๆเลยค่ะแม่ก้อยขานี่เพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะคะ ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่อีกกระถางค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะช้อนเงินช้อนทองค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะราดรดเลย ต้นโทรมมากค่ะแม่ก้อยโรคแมลงลุมเยอะนะคะดินขาดแร่ธาตุสารอาหารค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะจ๊ะ แก้อาการใบเหลืองพืชโตเร็วทันใจนะคะ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารค่ะในดินให้กับพืชของเราค่ะต้นอะไรคะแม่ก้อยจิงจูฉ่ายค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำสูตรสามแบบเข้มข้นนะคะเห็นผลเร็วทันใจค่ะดอกแล้วนะคะดอกไม่แห้งดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะผลผลิตดกนะคะผลใหญ่สีสวยค่ะเพื่อนๆกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยมีเพิ่มนะคะเทใส่ลงไปเลยสองฟองนะคะเพื่อนๆค่ะ ขยำเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยฟองค่ะ ดอกออกผลกันแบบง่ายๆค่ะพริกมะม่วงนะคะมะเขือค่ะติดดอกออกผลได้ดีมากๆเพื่อนๆก็ตีไข่เลยค่ะนี่นะคะเพื่อนทำใส่ขวดไว้ได้เลยค่ะเพื่อนจ๋าเก็บไว้ได้นานค่ะเราเก็บไว้ได้ถึงสามเดือนเลยค่ะเลยค่ะ ต่อไปค่ะผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ หนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนค่ะ ต่อไปจ้าเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยบรรจุใส่ขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะสองขวดนะคะแม่ก้อยใส่สองฝานะคะ สูตรนี้เลยค่ะผักงามทันใจนะคะผลผลิตดกนะคะเก็บกินกันแทบไม่ทันเลยจ้าสูตรลับสูตรเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆอ่าแล้วแม่ก้อยขอเวลานะคะแพ็คใส่ขวดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะตักเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ใช้ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆทำไว้ใช้เลยนะคะ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆวางไว้ในที่ที่ร่มเย็นนะคะอย่าวางไว้จุดที่มีแดดนะคะแล้วก็ไม่ต้องล็อกฝาให้แน่นนะคะเพื่อนๆค่ะ
ขวดนี้เต็มแล้วนะคะเพื่อนจ๋าอีกขวดหนึ่งค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะให้ฟองอากาศออกด้วยนะคะเพื่อนค่ะโอเค
แม่ก้อยเอาฟองอากาศออกแล้วค่ะเพื่อน
อีกขวดหนึ่งค่ะเพื่อนก็ปิดอย่างนี้เลยจุ๊บๆออกอย่างนี้เลย
ฝาค่ะเพื่อนๆค่ะ
ไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าช่วงสองสามวันแรกเขาจะมีแก๊สสูงค่ะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษเร่งเปิดตาดอกแตกตาข้างได้เป็นอย่างดีเร่งเขียวโตเร็วทันใจจ้า
เราทำนะคะฮอร์โมนน้ำซาวข้าวสูตรพิเศษนะคะเสร็จแล้วค่ะเพื่อน
ใช้นะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆขาเราใช้นะคะหนึ่งแก้วสองร้อยมลต่อน้ำนะคะสิบถึงยี่สิบลิตรนะคะได้เลยนะคะ นี่เร่งเปิดตาดอกกันแบบง่ายๆค่ะต้นไม้ต้นไหนนะคะที่ไม่ติดดอกออกผลเลยนะเพื่อนๆทำแก้วนี้ค่ะไว้ใช้เลยค่ะจ้าเพื่อนๆจ๋าเทใส่ลงไปเลยค่ะแล้วนะจ๊ะเราก็มาดูวิธีใช้เลยค่ะพืชผักได้ทุกชนิดนะคะนี่ผักกินใบของเราค่ะเพื่อนๆราดรดเลยราดรดทางใบนะคะหรือใช้แบบสเปรย์ที่ฉีดพ่นนะคะได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะทางดินเลยค่ะเพื่อนๆราดรดลงไปเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่ก้อยก็จะมาบำรุงนะคะพริกนะคะต้นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะสังเกตนะคะเพื่อนๆดูที่รากนะคะเนี่ยเนี่ยรากลอยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวิธีแก้ไขนะคะอุปกรณ์ของเราค่ะอยากให้พริกดกอย่างสม่ำเสมอพริกแข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้ดีใช้นะคะปุ๋ยหมักนะคะคือมียังไงคะมีดินผสมกับขี้เถ้าถ่านนะคะแล้วก็ถ่านค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นฟางนะคะเพื่อนๆไม่มีฟางนะคะสามารถใช้มะพร้าวสับได้เลยนะคะรักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ดินของเรานะคะไม่แห้งเร็วนะคะ
ก็ดีนะคะ นะคะ ฟางจ้าแช่ด้วยน้ำธรรมดาหรือน้ำซาวข้าวได้เลยค่ะ
รอยอย่างนี้นะคะเราก็กดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆรากลอยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆใส่ดินหมักค่ะหรือปุ๋ยหมักค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่รากอย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็พรวนดินนะคะรอบๆนะคะกระถางนะคะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า โดนรากฝอยไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆจ๋า พรวนดินเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พริกของใครไม่งามนะคะทำสูตรนี้เลยให้ตรงนี้เขาเป็นร่องอะค่ะเพื่อนๆจ๋าเวลาเรารดน้ำนะคะน้ำจะไม่ไหลออกจากกระถางค่ะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะแบบเร่งด่วนค่ะเร่งรากนะคะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆค่ะเราใส่นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะต่อหนึ่งกระถางนะคะรอบๆรอบๆขอบกระถางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อรอให้รากฝอยของพริกนะคะเขาออกมานะจ๊ะไม่งามไม่ดกจ้าแม่ก้อยทำสูตรนี้เลยค่ะ ใส่ฟางค่ะปกคลุมที่หน้าดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ รักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินได้เป็นอย่างดีนะคะ คือจะทำให้ดินไม่ร้อนนะคะ รากพืชเขาก็จะกล้าขยายออกมาค่ะเพื่อนจ๋าไม่มีฟางก็ใช้มะพร้าวสับนะคะ
เพื่อนเราก็ราดรสค่ะสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ
แบบเข้มข้นนะคะ เราจะใช้นะคะทุกสามวันนะคะ หรือห้าวันครั้งนะคะเพื่อนค่ะ การรดทางใบได้ด้วยนะคะ เร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆค่ะ อาการพืชใบเหลืองกันแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้เห็นผลทันใจไม่ต้องรอนานค่ะเพื่อนแล้วเราก็มาดูผลงานของสูตรนี้กันเลยค่ะ นี่เลยจ้า แม่ก้อยทดลองแล้วนะคะ น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษของเราค่ะเพื่อนๆ เร่งเขียวได้เร็วทันใจมากๆ ดูดอกโป๊ยเซียนแม่ก้อยดูเยี่ยงกันออกด้านล่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โหโอ้โห แล้วก็ดอกสีเข้มอะค่ะ เข้มสวยไม่ซีดค่ะเพื่อนๆ ใบโป๊ยเซียนของแม่ก้อยก็เขียวใบเขียวใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห เห็นผลเร็วมากๆ กินใบค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลย ปลูกต้นไม้ไปแล้วเหมือนไม่ค่อยโตเลยค่ะแม่ก้อยขานี่สูตรนี้เลยจ้ะ
แม่ก้อยโชว์ผลงานเพื่อนๆก่อนค่ะ สูตรนี้นี่กุหลาบแม่ก้อยแบบว่า แตกดอกเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆดูหนึ่งดอก สองดอก สามดอกค่ะ
ดอก ห้าดอกค่ะเพื่อนๆนี่ห้า หก เจ็ดโอ้โห กระถางเดียวค่ะ <laughs> กุหลาบล้นกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อย่าลืมนะคะ รักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินด้วยนะ ใส่มะพร้าวสับหรือใส่ฟางได้เลยนะคะ นี่มะม่วงของใครยังไม่ติดดอกออกผลกันอยู่ไหมคะเพื่อนๆ ใช้สูตรนี้เลย รดเลยค่ะเพื่อนๆ ลาดรดที่ชายพุ่มนะคะ มะม่วงต้นใหญ่ลาดรดที่ชายพุ่มเลย รอบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะ เร่งเขียว พืชใบเขียวใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ้ะ ราดรดเลย หอมค่ะเพื่อน นี่หอมแดง นี่โอ้น่ากินมาก นี่ลงใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นหอมแดงกับผักชีนะคะเพื่อนๆ รดเลยให้ชุ่มค่ะเพื่อนๆเวลารดน้ำเนี่ย เขือ เพิ่งย้ายก้ามาค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เลย ไก่ไก่ไก่เพื่อนๆ <laughs> มะเขือกำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านรสสูตรนี้เลย เร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ มีดอก มีผล นี่ งามนะคะ ไม่ติดดอกค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้เลย นี่มะม่วงค่ะเพื่อนๆ นี่ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ อยากให้ผักงามๆสวยๆนะคะ แข็งแรงนะคะ ใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ